<laughs> ลบดีๆเด้อ เอา จอบเบิ่งครับคู่นี้ครับ จอบเบิ่งครับ ไป เอา จิ้มมาก็มี เอา ไปคู่นี้ เอา มีแต่หาเล่นต้องเข้าใจครับ เอาไป ไป ไปพุ่น ไปพุ่น เอาไป ม่วน คู่ตลกนะฮะ <laughs> คู่หูคู่ฮาคู่ตลกของเรา <laughs> เพิ่งหัดเล่นนะครับ ก็ไปแบบนี้แหละครับ เด็กหัดเล่นก็ไปบะเกอะบะคะบะโคะบะเคะไปอย่างนี้แหละครับ ไปวิ่งไปนะครับ ไปอย่างนี้แหละ นี่ครับ ก้าวยาวไม่ได้ เพราะสภาพ <laughs> สภาพมันสร้างไง มันก้าวยืดบ่เป็น เอา <laughs> คู่ฮาประจำทีมนี่ เอา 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 ฟาดไปทั่ว เอาแล่น แล่น เอาแล่น แล่นลูก แล่น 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 โอ้ย เอา เอาลูก เอาลูก แล่น แล่น ลูก แล่น แล่น มือบอกต่ำๆ หน่อยนะ ไม่เห็นบอกมือไว้ได้ไงอ่ะ รับบอลง่ายๆ เองอ่ะ แต่เข่าลง บอลสเต็ปประจำบ่ได้เลย ล้มอย่างเดียว เอามือ เอา ล้มอย่างเดียว คู่หูคู่ฮา ฮาตลอด ไป เอา ฮาตลอดคู่นี้ คู่หูคู่ฮานะครับ ครับ เขาเพิ่งหัดเล่นครับ ตีไปทั่วนะครับ เอา <laughs> ดูคู่หูคู่ฮาเรานะครับ คู่หู เอาไปมั่วแล้วครับ เริ่มไปครับ อันเดอร์ไปไหนครับ ไปไหนครับ ตีไปนะครับ ตีออกครับ ไปเลย เอา คู่หูคู่ฮาเรา จิ้มแม่ นึกว่ามึงจะมาอันเดอร์อยู่ อ้าว อ้าว ไปแล้ว อ้าว ไปแล้วครับ ไป อ้าว ไป ไป มีไปไม่ทันอีกแล้ว อ้าว คู่หูคู่ฮาเรา เอา ล้มฟุกล้มฟาบ ไปแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคู่หูคู่ฮาของเราในวันนี้